ก่อนจะไปดูคลิปของผมนั้นก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับผม24 Channel นะครับวันนี้กลับมากันอีกแล้วสำหรับการ Review กันดั้มเรื่องของเด็กของเจ๊งๆอีกเช่นเคยกันนะครับผมจะบอกว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากครับซึ่งเมื่อวานนี้ฝนตกในแถวบ้านผมเนี่ยตกตั้งแต่เที่ยงยันเกือบ4 ทุ่มเลยไม่หยุดตกเลยนะจนแบบไปไหนไม่ได้เลยครับผมก็เลยต้องหมกอยู่แต่ในบ้านนะครับผมก็ใครระวังช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะใครทำงานหรือใครไปไหนก็พกร่มพกอะไรไปด้วยนะเพื่อป้องกันเราจะได้ไม่เป็นหวัดนะครับผมซึ่งตอนนี้ประเทศไทยก็กลับสู่ภาวะปกติอยู่แล้วปกติแล้วนะครับก็ใครที่ไปทำงานก็อย่าลืมครับห้ามประมาทเด็ดขาดครับใส่แมสปิดจมูกแล้วก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์พกติดตัวไว้ทุกครั้งนะครับเราจะไม่ประมาทนะเพราะว่าโควิดมันอาจจะกลับมาอีกรอบ2ก็ได้ครับก็ทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมวันนี้จะเป็นการ Review กันดั้ม SD จากภาค G Generation Zero นั่นเองนะครับผมเช็คดู spoil ก็ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับผมโอเคก่อนจะไปดูว่าจะเป็นตัวอะไรนั้นก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคพบกับเสียแล้วครับผมจะ Review เจ้าตัวนี้ นี่เป็นปูกันดั้มอีกแล้วนะครับเพิ่งคลิปที่ก่อนเราเคย Review ไปที่เรา Review ไปก็คือเป็น RX-78-2 Beyond Global ใช่ไหมครับอันนี้เราเป็นแบบแนว SDG Generation Zero คือ SDBB เนี่ยที่เราเคย Review ไปประมาณ3ตัวก็มีซากุ2ตัวแล้วก็เป็นกันแคนนอนนะครับอันนี้จะเป็นตัว RX-78-2 นะความพิเศษอยู่ตรงนี้นี่ plate นี่นะผมโอเคเพิ่มการเสียแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าผมว่าในกล่องนี้มันจะเป็นอย่างไรกันบ้างผมไป let's go โอเคมาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับนี่จะเป็น box art หน้ากล่องก็จะเป็นภาพการ์ตูนแอนิเมชันที่ตามมาจากเกมนั่นเองนะครับผมโดยตัวนี้จะเป็น SDG Generation -0 นี้ก็น่าจะมาจากภาค Zero นะที่เขา Review กันเก่าๆก็คือมันจะมาจากภาค F ใช่ไหมครับวันนี้จะเป็นภาค Zero นะครับอันนี้จะเป็น RX-78-2 Gundam มันก็คือปู่กันดั้มของเรานั่นเองนะครับตัวนี้มาในปี 1999 ครับโอ้โหโคตรเก่าเลยนะครับแล้วภาพพิเศษคือตรงนี้ตรงลำดับไม่จะเป็น plate จะเป็นแบบ plate เลยไม่ใช่แบบกล่องนี้จะเป็นแบบ plate แบบเคลือบทองมาเลยนะผมไม่แน่ใจว่ามันมีความพิเศษอะไรหรืออาจจะเป็นตัวที่200พอดีหรือเปล่าของเจ้าตัวงาน SD ตัวนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจใครมีข้อมูลคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งผมไม่มีข้อมูลตรงนี้นะขอประทานอภัยด้วยจริงๆนะครับผมน่าจะเป็นลำดับที่200พอดีก็เลยทำเป็นแบบเคลือบทองแบบเป็นเพจทองของคำมาเลยนะครับอันนี้เป็นบัคหน้ากล่องใช่ไหมครับผมก็จะเป็น RX แล้วก็มียานด้านหลังนะครับ ข้างกล่องก็จะไม่มีแล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมก็จะเป็นตัว RX-78-2 ก็จะมี beam rifle นะครับแล้วก็มี shield แล้วก็มีบาซูก้า beam saber นะครับ beam saber ต้องทำสีเองเหมือนเดิมนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะมียานมาให้หรือเปล่านะผมต้องลองต่อดูก่อนผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วตัวหัวก็จะถอดได้แบบนี้ด้วย นะครับผมสำหรับเจ้า RX-78-2 ก็จะเป็นหัวกล่องก็ไม่เป็นไรก็จะเป็นระดับที่200นะครับมันดูมีความพรีเมียมก็ตรงนี้มันเป็นไอเนี่ยเคลือบต้องเป็นสีทองตรงนี้มันดูมีความพรีเมียมอยู่ในระดับหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องคร่าวๆนิดๆหน่อยๆของตัว RX-78-2 นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่170 บาทครับราคาน่ารักมากเลยนะครับสำหรับเด็กๆน้องๆหนูที่อยากจะเล่นงานกันดั้มนะครับผมเปิดมาในกล่องฟิ้ง ก็จะมีทั้งหมด1ถุง นะครับ2ถุงเท่านั้นนะครับผมเอกลักษณ์ของคู่มือของ งาน G Generation นี่ก็จะเป็นประมาณนี้จะเป็นแนวตั้งแล้วก็จะเป็นแบบข้างๆจะเป็นขอบสีต่างๆอะไรก็ว่าไปตรงกลางก็จะเป็นเหมือนสีเหล็กเมทัลนะครับอาจจะเป็นงานกันดั้ม RX-78-2 นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆภายในเกมนะครับผมจะมีตัวอะไรบ้างอะไรก็ไว้ก็ว่าไปใครมีข้อมูลก็ลองไปศึกษากันเอาเองนะเพราะผมไม่เคยเล่นเกมภาคนี้เหมือนกันนะครับผม อ่ะแผงประกอบก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมี 1 2 3 4 5นะครับมีทั้งหมด5แล้วก็มีสติกเกอร์ก็เป็น6นะครับโดยนี้ก็จะเป็น คำอธิบายต่างๆของเจ้าตัว gadget หรือตัวอุปกรณ์หรือเป็นยานรบอะไรของเขาก็ว่าไปแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมจะบอกอย่างนึงคือที่ผม Review Beyond Global ไปไอ้ RX-78 ตัวก่อนอันนี้คือจะบอกว่ามันไม่มีแผง PC มาให้เลยนะครับแต่ตัวเก่าๆยังมีอยู่แต่ผมแปลกใจมากคือเมื่อวานแผง PC ไม่มีมาให้เลยครับไอตัว RX-78-2 Beyond Global นี่แหละครับที่จะบอกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าผมว่ามันจะมีแผงอะไรกันบ้างครับโอเคมาเรามาเริ่มต้นกันที่แผง A1 กันเลยนะครับแผง A1 ก็จะประกอบไปด้วยชิ้นสีขาวนะครับจะประกอบไปด้วยโล่แล้วก็ตรงริมฝีปากนี่จะเป็นยานของเขานะครับอันนี้จะเป็นกระโปรงและกระโปรงหลังนะครับผมนี่จะเป็นขาวกันแน่นอนนะฮะอันนี้จะเป็น beam saber นะครับชิ้นสีแดงก็จะมีเท้าตรงเท้าด้านล่างนะครับก็จะมีตรงโล่ตรงกรอบแล้วก็ตรงชิ้นลูกตาแล้วก็ตรงหน้าผากของเขานะครับพูดปกติดีกว่าถ้าพูดอย่างนั้นเจ็บคอมากเลยนะครับผมต่อไปแผง A2 แผง A2 ก็จะมีชิ้นสีน้ำเงินนะครับสีขาวแล้วก็สีเหลืองชิ้นสีน้ำเงินก็จะเป็นเกราะตรงหน้าอกแน่นอนนะครับอันนี้สีขาวก็จะเป็นช่วงขานะครับช่วงแขนช่วงหัวไหล่อะไรก็ว่าไปอันนี้จะเป็นที่ติดตรงหน้าเขาสองข้างนะครับที่ติดตรงแก้มเขาอันนี้จะเป็นหมัดของเขาแน่นอนนะครับเป็นมือของเขาสี่อันนะครับประมาณนี้แล้วก็จะมี beam saber มาให้1เล่มนะครับโดยที่ไม่มีทำสีอะไรมาเลยนะครับแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นกระโปรงหน้ากระโปรงหลังนะครับอันนี้จะเป็นที่ติดโล่อันนี้จะเป็นกระโปรงหน้าจะตรงหน้าอกนะครับอันนี้จะเป็นตรงช่วงลำคอนะครับสำหรับเจ้าตัว RX-78-2 สำหรับแผง A2 นะฮะไปแผง B แผง B ก็จะเป็นชิ้นสีดำนะก็จะมีมันคล้ายๆแผงโครงในก็จะมีบาซูก้านะครับแล้วก็จะมีกระโปรงหน้าอกช่วงข้างหน้านะครับแล้วก็มี beam rifle แล้วก็เป็นศูนย์เล็งของเขานะครับศูนย์เล็งนี้น่าจะเป็นชิ้นส่วนมาเลยนะครับแล้วก็จะมีตรงอุปกรณ์แจ๊ะต่างๆนะครับของช่วงหัวช่วงยานอะไรของเขาไว้ก็ว่าไปนะครับก็จะมีตรงอะไรไม่รู้ลองต่อดูนะครับผมอ่ะต่อไปแผง PC ครับแผง PC ก็จะมีมาให้2แบบนะครับผมนี่แผง PC ก็มีมาให้2แบบเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับแผง PC ต่อไปเป็นสติ๊กเกอร์ฟอยล์สติ๊กเกอร์ฟอยล์ก็จะมีลูกตามาให้นะครับก็จะมีตรงช่วงกระโปรงหน้านะครับก็จะมีตรงไหนสักแห่งหนึ่งแล้วก็มีที่ติดตรงช่วงไหนนะผมดูข้างกล่องก่อนน่าจะเป็นตรงช่วงหัวไหล่นะครับแล้วก็ตรงช่วง หน้าผากตรงจุดศูนย์เล็งนะตรงจุดศูนย์หน้าผากนะครับไม่ใช่จุดศูนย์หน้าผากนะครับพูดอะไรไม่รู้งงไปหมดอ่ะประมาณนี้ก็จะมีทั้งหมด1 2ครับ3 4 5 นะครับรวมสติกเกอร์ก็เป็น 6 นะครับผมโอเคที่เขาให้มาในกล่องก็ครบถ้วนตามจำนวนที่เขาให้มานะครับผมมาโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าตัวนี้ต่อมาแล้วมันจะเจ๋แค่ไหนนะครับผมไปแล้วครับผม นะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ RX-78-2 Gundam จาก SD Gundam G Generation Zero นั่นเองนะนี่ก็คือเจ้าตัว RX-78-2 นั่นเองนะครับผมซึ่งผมไม่ทำการ แค่เขียนตรงช่วงปากของเขานั่นเองนะครับผมโดยรวมตัวนี้ก็แกจิตอุปกรณ์ให้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมก็จะไปดูตัวหุ่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับผมเราเริ่มต้นกันดูที่ยานก่อนละกันครับโดยยานเขาจะมีมาให้แบบเปลี่ยนด้วยแบบ2แบบมันคือยานแบบติดที่ไว้ ใส่ที่ตัวหุ่นของเจ้าตัว RX-78-2 นะครับแล้วก็เป็นตัวยานแม่ของเขา นะครับวิธีการเปลี่ยนแค่ดึงเจ้าตัวนี้ออกมาแล้วก็เอาเนี้ยใส่ลงไปนี่แบบว่าจะเป็นอีกยานอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้เราใส่เป็นยานแม่ไว้ให้ดูใหญ่ๆหน่อยนะครับตรงนี้ก็สามารถแกะออกได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็แปะเข้าไปใหม่ได้แบบนี้ก็จะกลายเป็นยานแม่แล้ว นะครับยานแม่ก็ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมากก็แค่จะเป็นสีน้ำเงินแดงขาวนะครับก็แค่เป็นสีพื้นๆนะครับให้น้องๆหนูลองไปทำสีเพิ่มกันเอาเอง นะครับหรือคุณผู้ชมก็ได้ที่ดูเจ้าตัวนี้แล้วอยากทำสีก็ลองไปฝึกทำกันได้นะฝึกทำสีได้ครับตัวนี้ไม่ต้องจำเป็นกลัวว่าจะเลอะเทอะอะไรนะฝึกกันได้ครับผมพวกนี้ นะเพราะว่ารายละเอียดของยานนั้นก็ให้ detail รายละเอียดมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับในการลงสีหรือในการติดสี decal อะไรต่างๆนะครับผมสำหรับเจ้าตัวยานของเจ้าตัว RX-78-2 Gundam ตัวนี้นะครับต่อไปเรามาดูโล่ครับโล่ก็คือ shield นั่นเอง shield นี่ก็เป็นชิ้นส่วนครับไม่มีสติกเกอร์ตรงไหนเลยเป็นชิ้นส่วนทุกจุดนะครับไอจีเหลืองๆนี่ก็เป็นชิ้นส่วนสีแดงก็เป็นชิ้นส่วนครับไม่มีสติกเกอร์เลย นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้จะเป็นที่จับของเจ้าตัว ให้จับให้ตัวหุ่นจับนะครับก็คือตัวโล่ของเขานั่นเอง นะครับสำหรับโล่เขา ต่อไป beam saber ก็ไม่มีอะไรนะ beam saber ก็ให้ไปทำสีเอาเองนะครับเพราะให้มาสีขาวแท่งล้วนแบบนี้นะไปทำสีเอาเองนะครับผม อ่ะต่อไปจะเป็นบาซูก้าของนั่นเองบาซูก้าก็ไม่มีลูกเล่นอะไรก็จะเป็นรายละเอียดพอๆเหมือนกับ high grade เลยนะครับผมรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะใครอยากไปทำสีเพิ่มหรือใครอยากไป ขัดให้มันเงาเพิ่มก็จัดไปเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวบาซูก้าตัวนี้นะครับข้างในก็ไม่เป็นไรก็จะเป็นรูโบแบบนี้นะครับผมข้างใน นะฮะสำหรับตัวบาซูก้า ต่อไป beam rifle นะครับ beam rifle ก็จะเป็นแบบ basic ของเขาอยู่แล้วไม่มีอะไรอยู่แล้วแล้วก็ต้องไม่มีก็ไม่สามารถขยับอะไรได้ขยับได้แค่ตรงจุดเดียวคือตรง scope เขานั่นเองนี่สามารถขยับเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับแล้วก็ข้อต่อก็จะเนินๆหน่อยก็เวลาขยับก็ระวังนิดนึงครับนี่ก็จะขยับได้แบบนี้นี่ scope ของเขา นะครับแล้ว scope เขาเนี่ยไม่ได้เป็นสติ๊กเกอร์ครับจะเป็นชิ้นส่วนเลยนะครับซึ่งผมชอบตรงนี้นะไม่ต้องติดสติ๊กเกอร์คือเป็นชิ้นส่วนให้มาเลยจบๆไปนะครับผมแต่งานบันไดควรทำแบบนี้ได้ตั้งนานแล้วนะครับก็คืออุปกรณ์ของผมก็จะมีแบบนี้เลยครับนี่อุปกรณ์ ให้มาเยอะมากครับเยอะกว่าตัวของเจ้าตัวซากุกับเจ้าตัวกันแคนนอนอีกนะครับคือเขาอูดให้มาเยอะมากแล้วก็มีคือมันรวมมีทั้งยานแม่มาให้ด้วยนะครับยานของตัวหุ่นนะครับเราสลับเล่นกันได้เลยว่าจะเล่นแบบไหน อ่ะต่อไปเรามาดู แม้ตัว main หลักก็คือเจ้าตัว RX-78-2 กันนะก็คือหรือปู่กันดั้มของเรานั่นเองนะครับช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับดูไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้เขากำลังมีลายใหม่ก็ต้องกันดูปู่ไปก่อนนะลายใหม่แล้วก็ต้องปู่กันดั้ม RX-78-2 ลงก่อนอีก นะครับผมอ่ะโดยตัวหุ่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเป็นตัวอ้วนๆต้วมๆไม่มีข้อไม่มีตรงขานะมีแต่ตรงช่วงเท้าอย่างเดียวนะครับผม อ่ะนี่ก็จะเป็นด้านหน้านะครับนี่จะเป็นด้านข้างซ้ายนะครับข้อมือก็จะไม่ค่อยแน่นหน่อยนะครับนี่ก็จะเป็นตรงส่วนด้านหลังนะก็จะมีไอพ่นแล้วก็มี beam saber นะครับผม ตรงช่วงด้านหลังนะครับนี่จะเป็นด้านขวา นะครับผมประมาณนี้นะฮะต่อไปเรามาดูจุดขยับมันก่อนเริ่มต้นที่หัวก่อนหัวก็ยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้ไม่ได้ไหมไม่ได้นะครับแต่ว่าหมุนได้ไหมหมุนได้ติดอะไรหรือเปล่าไม่ติดอะไรก็หมุนได้360องศานะครับผมแล้วตรงหัวตรงนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับถอดออกได้แบบนี้ นะครับเวลาเก็บก็เสียบเข้าไปแบบนี้ให้มันดังแก๊กนะครับเวลาเสียบเข้าไปนะครับตอนนี้สำหรับตรงส่วนหัว ต่อไปตรงช่วงหัวไหล่ครับหัวไหล่ตรงนี้ก็เปิดได้นะครับตรงนี้ก็เปิดได้ไม่รู้ทำเอาไว้ทำไมแล้วเหมือนให้เราโชว์ว่ามีโครงในด้วยนะในแบบ SD ก็มีโครงในได้นะครับหรืออาจจะมี missile อยู่ในหัวไหล่เขานี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่าทำไมก็ถึงทำเปิดหัวไหล่มานะครับอ่ะต่อไปแขนก็หมุนได้ไหมหมุนได้360องศาแน่นอนครับตัวนี้ข้อต่อของแขนก็ค่อนข้างที่จะแน่นๆหน่อยนะครับเวลาหมุนก็ระวังนิดนึง นะครับโดยแขนตรงนี้ก็สามารถโยกแบบนี้ได้ด้วยครับ SD ครับโยกกลางออกไปได้นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับนี่โยกกลางออกไปได้นะครับแล้วก็สามารถพับได้ครับพับได้ครึ่งหนึ่งนะครับพับได้แบบนี้นะครับอ้วนๆต้วมๆน่ารักดีนะครับใครอยากไปทำสีตรงข้อมือให้เป็นสีดำก็จัดไปเลยนะครับผมเพราะตัวนี้มือกันดั้มมันต้องเป็นสีดำครับอยากไปทำสีเพิ่มก็จัดไปเลยครับมือตรงนี้นะครับต่อไปจะเป็นช่วงเอว ตรงนี้ก็จะหลวมๆหน่อยนะครับไม่แน่นเหมือนเจ้าตัวพวกกันแคนนอนกับซากุพวกนั้นก็จะแน่นๆหน่อยอันนี้ก็คือจะหลวมเลยนะครับหลวมในที่นี้คือก็ลื่นๆดีไม่แน่นจนเกินไปนะก็คือกำลังดีนั่นเองสำหรับช่วงเอว นะครับต่อไปจะเป็นช่วงขาก็ยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้ครับยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้แล้วก็ยกซ้ายยกขวาได้แบบนี้ นะครับยกซ้ายยกขวาได้แบบนี้ข้างซ้ายก็เหมือนกันครับโดยสติกเกอร์ตัวนี้นะครับก็จะมีตรงช่วงลูกตานะครับลูกตานี่มันเป็นสติกเกอร์นะครับแล้วก็จะเป็นตรงช่วงหัวไหล่ข้างซ้ายข้างขวาก็จะเป็นสติกเกอร์ของเขานะครับโดยสติกเกอร์ตัวหุ่นก็จะมีแค่ตรงจุดนี้นะครับที่มี3จุดนะครับแล้วก็จะมีตรงหน้าผากนี่ตรงนี้สีแดงๆนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับที่เป็นสติกเกอร์นะฮะประมาณนี้ beam saber ก็ไม่มีอะไร beam saber ก็จะเป็นจอยแค่แปะติดลงไปด้านหลังเฉยๆ นะครับนี่แบบนี้นะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับจุดขยับของเจ้าตัว RX-78-2 Gundam ในเวอร์ชัน SDG Generation Zero นั่นเองนะครับโดยงานกันดั้มเจ้าตัวเล็กตัวนี้ก็คือเหมือนจะเป็นตัวทำออกมาให้คนแบบอยากลองทำสีนะครับหรืออยากเก็บสะสมในแบบงานของเกมนะครับก็ลองมาเก็บสะสมได้นะครับหรืออยากลองทำสีแบบตัวเล็กๆแบบนี้ก็ลองเอามาทำได้ทดลองกันได้ครับเพราะราคามันถูกครับพวกนี้ครับราคามันถูกก็เราสามารถเอามาทำสีเองเพิ่มเติมเองก็ได้นะเพราะว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่มีคุณค่ามันมีคุณค่าแน่นอนครับอยู่ที่ว่าเราจะทำสีแบบไหนก็เพราะงานกันดั้มมันไม่มีสิ้นสุดอยู่แล้วนะครับที่ผมพูดตลอดก็คือกันดั้มมันไม่มีความตายตัวแล้วคือใครอยากทำสีอะไรอยากจะทำแบบไหนอยากจะทำเป็น damage อะไร ก็ตามใจเลยเพราะว่าเขามันเป็นงานที่ใช้สมองในการแบบ adapt หรือการแบบคิดทำสีใหม่ๆอะไรต่างๆแล้วแต่คนนะให้ฝึกจินตนาการของเด็กหรือของคนที่อยากจะลองทำสีหรืออยากจะลองทดลองสีใหม่ๆแบบทำตัวหุ่นนะครับประมาณนี้อ่ะก็ตัวนี้ก็ไปหาซื้อกันนะครับตามร้านกันดั้มทั่วไปราคาที่170 บาทหรือบางร้านอาจจะแพงและจะถูกกว่านั้นก็แล้วแต่ร้านละกันนะครับผมราคาโดยรวมก็ประมาณนี้ครับตัวนี้จะมีก็จะเป็นกล่องพิเศษด้วยนะเพราะว่าตรงช่วงลำดับเขาจะเป็นสีทองก็จะเป็นเป็นเพลทสีทองมาให้เลยครับซึ่งจะบอกว่าโคตรดู limited เลยไม่รู้ limited จริงหรือเปล่านะครับใครมีข้อมูลก็บอกผมทีนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันโควิดตอนนี้ก็เริ่มที่จะเงียบๆลงไปแล้วแต่ก็ยังประมาทไม่ได้ก็พยายามอย่ากาดตกครับดูแลตัวเองบ่อยๆนะครับล้างมือบ่อยๆแล้วก็พกแมสปิดจมูกไปทุกที่นะครับตอนนี้ถึงว่าตอนนี้จะยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วก็ตามเราจะประมาทไม่ได้เด็ดขาดเพราะเราไม่อยากเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกนะครับผมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมโอเคทั้งหมดของคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่ชอบก็อย่าลืมกด Like นะฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งตรงกลางครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ข่าวสารใหม่จากช่องผมมันเองนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นการ Review นั้นก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมเจ้า RX-78-2 G Generation Zero ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปนะครับบ๊ายบายครับฟู